วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางไกลมากๆเลยค่ะ เดินทางแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว
ค่ะ
จะไปจังหวัดไหนไปทำอะไรไปดูกัน
จะ
พวกเราก็จะพามาจังหวัดสตูลค่ะ มาตามหาร้านลูกค้านั่นเอง
ค่ะ
เพื่อที่จะมา
เรื่อง
train เครื่องแล้วก็ส่งเครื่องกาแฟค่ะนี่ไงพวกเราก็มาถึงกันแล้ว
นี่
ร้านลูกค้ามีความพิเศษมากๆเลยนะคะเขามีอายุเก่าแก่ถึง
คะ
หนึ่งร้อย ปีกันเลยทีเดียว เรามาดูภายในร้านก็จะมีของสะสมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใครชอบของเก่าๆของโบราณก็มาที่นี่ได้นะคะเครื่องที่จะมา
ค่ะ คะ
train ก็จะเป็น Nova Apparite Compact ค่ะ พร้อมกับเครื่องบด
ค่ะ
Nova เอ็ม ดี เอ็กซ์ เอส โอ ดี เริ่มทั้งการติดตั้งเครื่อง การ train เครื่องและการแนะนำการใช้งานต่างๆหา
และ
Perfect Shot ที่ถูกใจ ชิมกาแฟกันจุกๆไปเลยจ้าจากการใช้งานของเครื่องสอนทำเมนูต่างๆ
นอก ยัง
ไม่ว่าจะเย็นร้อนปั่น อิตาเลียนโซดา สมูทตี้ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
ต้อง
ที่ไว้ใจ Oriental Coffee ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนพวกเราก็พร้อมไปให้บริการค่ะ ร้านลูกค้าท่านนี้อยู่อำเภอควนโดนสตูลแนะนำไปอุดหนุนกาแฟอร่อยๆกันเลยค่ะ
ค่ะ จังหวัด